ก็กล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่ององกิโอเต้แฟมิลี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาขายรหัสนะครับ เกมวันพีชนะครับ ก็รหัสนี้อยู่ rank A บวกนะครับ ใครที่สนใจก็ทักเฟซผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอบอกราคาไว้ต้นคลิปก่อนนะครับก็ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ ก็ไปดูตัวละครกันเลยนะครับ ก็จะมี ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ในราคา สามร้อย บาทก็มีหนวดดำ เจงฟูเจงคุสนะครับ ก็นี่ครับมีสโมเกอร์นะครับ สโมเกอร์เวลแปดสิบนะครับ หนวดดำเวลแปดสิบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับเน็ตจ้านิดหนึ่งนะครับ ก็มีฟูจิโทระนะครับ แปดสิบ แล้วก็เจงนะครับเจ็ดสิบแปดรอก็เจ็ดสิบสามนะครับ จันจีเจ็ดสิบสองอ่าคิดเจ็ดสิบแล้วกาตาคุริเวลเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ไกโดเจ็ดสิบนะครับ ก็ตัวอื่นก็มีเลเลลี่นะครับเจ็ดสิบโอหกสิบสองนะครับ ก็ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีอ่านะครับกิซารุนะครับกิซารุก็เวลแปดสิบนะเวลตันนะแต่ของผมเวลสิบเจ็ดอยู่นะครับตอนนี้ก็ใครอยากเล่นก็ไปอัพเอาเองกันเลยนะครับ ก็รู้สึกว่ามีแค่นี้นะเดี๋ยว ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็สามร้อยบาทนะครับ ราคาก็ถือว่าไม่แพงเกินไปนะครับ ก็อ่านะครับมี นะครับตาเหยี่ยวนะครับ มีออกตาเหยี่ยวนะครับ ก็เวลหกสิบนะก็กาดอีกสองเวลก็ครบหกสิบนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูเหรียญนะครับ ว่าก็เหรียญก็ไม่มีเวลแปดถึงเวลเก้านะครับ ก็ เหรียญตีบวกก็บวกเจ็ดนะครับสูงสุดนะครับ เดี๋ยวขอรับเหรียญนี้แป๊บนึงนะครับ อย่าไปรับไม่เสียเวลาเลยครับ ก็ไปดูเหรียญกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ผมจะรับตอนไหนก็ได้ครับ ก็เหรียญนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนมากจะ เน้นไปทางเหรียญปนเรืออีกนะครับ ก็ ส่วนมากจะมีพวกนี้นะครับ ก็มีเหรียญเจ๊งเหรียญหนวดบ้างครับ แต่ไม่มากครับ ก็ส่วนมากจะเป็นเน้นไปทางสามปนเรือเอกนะครับ ก็มีอากาอินุนะครับ แล้วก็ ครับก็มีแค่นี้ครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเศษเศษตองกันนะครับ ก็ ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูนี่ไงครับ ก็ยัง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็เล่นเอานะครับ ก็เศษทองสี่ดาวไม่มีครับ สามดาวก็มี สี่ร้อยสิบ อันนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ใครที่สนใจในราคา สามร้อย บาทก็ ทักเฟซผมมาได้นะครับ เดี๋ยวถ้า รหัสนี้ขายออกนะครับ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ว่าขายออกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นรหัส อี พี หนึ่งนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย